หลังจากที่ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ไปเมื่อวันก่อน ในที่สุด Great Wall Motor ก็ได้เปิดตัวรถกระบะขนาด Full Size รุ่นแรกของบริษัท ที่มีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า X Cannon ในงาน Shanghai Auto Show 2021 ที่เปิดฉากขึ้นแล้วในวันนี้ ในด้านการออกแบบ X Cannon มาพร้อมด้านหน้าที่ทำให้นึกถึงรถในเครือของ Great Wall อย่าง Wey Tank 300 ที่ใช้โคมไฟหน้าที่มาพร้อมกับไฟเดย์ไทม์รูปวงกลม ที่ถูกวางอยู่ในโคมไฟรูปสี่เหลี่ยม กระจังหน้าเป็นแบบใหม่ต่างจากรุ่น Cannon มาตรฐาน ใช้สีโครเมียมตกแต่ง พร้อมลวดลายที่ดูพรีเมียม โลโก้รูปหยดน้ำหัวคว่ำของแบรนด์มีขนาดที่ใหญ่มาก โดยรวมเมื่อดูจากด้านหน้าทำให้ดูคล้ายรถยนต์หรูอย่าง Rolls-Royce หรือ Bentley แต่ส่วนที่ทำให้ดูว่าเป็นรถสไตล์ออฟโรดก็คือส่วนของกันชนหน้าลงไปที่ดูดุดัน โดยมีเบ้าไฟตัดหมอกฝังตัวอยู่ด้วย ด้านข้างจะเห็นคิ้วซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังจะพบไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ความกว้าง โดยฝาท้ายและหลังคาเป็นสีดำ มีฝาครอบกระบะท้ายมาให้ด้วย ในเบื้องต้น ข้อมูลทางเทคนิคของ Great Wall X Cannon มีค่อนข้างจำกัด ทราบแต่เพียงว่าจะมาพร้อมขุมพลังความจุ 3.0 ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ที่ถูกวางอยู่บนแพลตฟอร์มออฟโรดรุ่นใหม่ ส่วนระบบกันสะเทือนเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ทั้งหน้าและหลัง โดยมีออปชั่นเป็นระบบกันสะเทือนอากาศ และโช้คอัพควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สำหรับรายละเอียดอื่นๆ คาดว่า Great Wall จะเปิดเผยออกมาในโอกาสต่อไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ